หัวไปทางไหน
หัวเบิ่งหัวหัวเบิ่งตัวนั้นก็ได้
เบาๆสอง สามปัดเดี๋ยวพ่อปัด
ปัดออกปัดออกปัดออกเนี่ยปัดออก เจ้ามีเจ้ามีจอมได้บาทเนี่ยมาฮอดได้มีไกลได้
เบาๆซอยกันสิบกันเด้อ
เออวงมันเอานี้นะ
กดออกครับกดออกครับ
ล้างหน้าอยู่บ่
ล้างญาติพี่น้อง
สามสี่ห้าเบาเบา
มันพระจา
เอาลงไว้ใต้เลย
เขายี่ได้มายืน
ใส่อัน
มาอยู่
ยังไม่ได้เปิดยังบ่เห็นหรอก ยังไม่ได้เปิดผ้า
อาจารย์ไปไหนแล้ว
โอ้โหโห
นิมนต์คนมา
ไม่ใช่ก้อน